สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพลอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพามาดู 6 ล้อตู้นั่นเอง ISUZU FTR 240 ปี 54 คันนี้นะคะ มาชมภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ต่อมามาชมภายในกันดีกว่านะคะ ภายในตัวนี้ก็ดูเลยว่าคือเบาะสะอาดเรียบเนียนไม่มีขาดนะคะ ตัวนี้ภายในก็คือถือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซีเรียสเรื่องภายในสวยไหมก็คือคันนี้ก็ถือว่าโอเคสวยงามเลยนะคะ ไมล์ตัวนี้นะคะสำหรับปี 54 คันนี้อยู่เพียงแค่ 400,000 โลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าต่อมามาดูที่วิทยุกันดีกว่า นี่วิทยุของเรายังใช้ได้นะคะนี่ บางคันนะคะมาแบบไม่มีวิทยุนะคะ แต่คันนี้คือวิทยุสวยเสียงดังฟังชัดเนาะต่อมามาชมภายรอบๆคันกันดีกว่า ต่อมานะคะมาชมภายนอกกันนะคะสำหรับยางหน้าก็ใช้งานอีกได้ประมาณ 60% เนาะ รอบๆตู้นะคะ รอบๆคันก็คือเราไปเก็บสีตู้เปลี่ยนขอบยางตู้มาให้เรียบร้อยสีแดงแรงฤทธิ์มากๆใครก็เอาไปขับก็คือแบบจี๊ดจ๊าดสะใจมากๆยางหลังก็เช่นกันนะคะ ก็ยังได้ประมาณ 60% เนาะไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ลูกค้าได้ไปยังไม่ต้องเปลี่ยนยางกันเลย ต่อมามาดูภายในตู้กันดีกว่า ตู้ตัวนี้นะคะ เราก็สาดสีตู้มาให้บุตีนเป็ด มันเรียกว่าตีนอะไรเนี่ยบุมาให้ทั้ง รอบตู้นะคะ ตัวนี้ความยาวของตู้จะอยู่ที่ 74 เมตร กว้างอยู่ที่2เมตร35 และสูงอยู่ที่2เมตร60นะคะ ภายในตู้นะคะ ข้างหลังเราก็เปลี่ยนเป็นไฟ LCD ให้หมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นี่ สติกเกอร์เรืองแสงอะไรเราก็ติดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ รอบๆตู้ก็คือสวยงามมากๆค่ะพี่ๆเพราะเราเก็บสีตู้เปลี่ยนขอบยางตู้มาให้แล้วเนาะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะว่ารถทำออกมาดูดีแล้วเหลือแค่ล้างเก็บภายในขัดสีหัวพร้อมใช้งานได้เลยตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสำหรับ ISUZU FTR 240 ปี 54 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,290,000 บาทเท่านั้นค่ เย้ถูกมากๆเลยนะคะสำหรับราคานี้และไมล์ของน้องก็อยู่เพียงแค่ 400,000 โลเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0813739793 นะคะ หรือ add ไลน์แอดมาได้ที่ข้างล่างนะคะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้หรือติดตามแฟนเพจ Facebook ได้ที่ KUM รถบรรทุกมือ2นะคะ หรือว่า TikTok KUM รถบรรทุกมือ2เหมือนกันเนาะแล้วก็ LINE แอดก็อีกเช่นเคยข้างล่างนะคะแล้วก็สามารถติดต่อพลอยมาได้ที่เบอร์ 098-253-9012 นะคะขอย้ำอีกทีนะคะ ISUZU FTR 240 ปี 54 ราคาเพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย